โอ้ ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ อืมเล่น ความเต็นนักเกิน ตอนนี้ท่านผู้ช่วยผม เรียบร้อยเลยนะครับพวก ตัดเตต้อง ทางนี้ค่อนข้างยาวนะครับ เรียบร้อยนะครับปนหัวท่านผู้ช่วยของผมตาเดียวนะครับ เอา นี่นะครับ ไม่น่ารักไหมทุกคนเอาเอาไปโยกบนหัวผู้ช่วย
เล่นกูเลย วันนี้เล่นกูแล้ว
เอา
นี่ตั้งไว้ใส่พึ่ง
อ่านี่สั่งไว้ใส่น้ำผึ้งได้เดียว
ออกเดินทาง
สลามอะลัยกุมอุ้ย
โอ้โห เพื่อน
เรากูเลี้ยงผ่าวัวแข็งมึง วัวฟุ้งฟิ้งเลย เราไปเอาได้ไหมที่บ้านมั้ง
โอ้โห
ไปจับผึ้งใช่ตามพี่ วิธีการจับผึ้ง
พามาเลย
สมาชิกเพิ่ม
พามาเลยว่าอาทิตย์ จับผึ้ง วิถีชีวิต
ที่ชีวิตการจับผึ้ง มามาทางไหนมาทางไหน
ว่าจะกินเลย อ่าตรงนี้เพื่อเพื่อโดดหลังเดียว เรียบร้อย อ่าตรงนี้เลย ตรงนี้ต้องลง ได้ไหมได้ ได้ไหมได้โรนี่ได้ไหม นี่แตกมัน อ่ะมันดีมันมันมันติดเดียวครึ่งรอบติดเล่นเล่นเล่นติดเพชรไปเดี๋ยวนี้ขายกล้องหรอกลงไปลงไป
ดู
ป่ามังนี่เลยจัดเต็มหลัง
กี่รังนี่
วันนี้จัดสามหลัง ขั้นตอนเด็กต้อง ที่พอดก่อน ทำขอบเพื่อจุดไฟ ให้เป็นควัน ควันจากขี้พดเนี่ยมันจะมีความได้กินกินแรงมันทำให้สยบพึ่งได้
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าใบเน่า ใบ ใบเน่า
อืม
อันเป็นยาวเลยนะ วิถีชีวิต อันนี้เป็นเป็นขอบโบราณแต่เราเราไม่เน้นความเป็นสมัยใหม่ เราเอาความเป็นวิธีโบราณใช้ ใช้ใบเน่าใช้ใบไม้ อืม
วัตถุธรรมชาติ
อ่ายันเสียก ยันเสียกธรรมชาติอ่าด้าน
แล้วที่เหลือแล้วมั้ง
อ่ามาพูดดินนะ
นี่ครับ เขาเรียกว่าคอบจับผึ้งบรรพบุรุษถ่ายทอดมาแบบนี้ครับใช้วัตถุดิบ
ไอ้นี่อัน
จากธรรมชาตินะครับ
หัวมันหน้าโตเนี่ย
ผืนบ้านลวนๆไม้ผสมกับ
อันนี้คือไว้สำหรับกันยุงแล้วเวลาตัดหญ้า
เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ครับนี้
มีเบอร์เซ่ตรงมือด้วยนะ
นี่ต้องใส่ด้วยเกอ
ป้องกันครับ อย่าประมาท เพราะว่าผึ้งมันต่อยแน่ เราอย่าประมาท
นี่ย่างอย่างเดียวสองคน รังนี้จ้าเนอะ
อ่าวันนี้เป็นน้องเช็คอินสตูลนะครับ วันนี้เรามีภารกิจพิเศษนะครับ
ครับผม
ถึงบ่าวซิดเนี่ยจะพาพวกเราเนี่ยมาจับผึ้งในกล้องที่ว่าเขาเลี้ยงไว้นะครับ มันมีวิธีการมันเป็นบ้างครับ
ก่อนที่จะมาเป็น หลังพึ่งปนีนั้นเนาะ
อ่า
เนี่ยพึ่งขาวเรียบร้อยเลยเนาะ คือ เราต้องโหลพึ่งก่อน ตอนนี้หลังนี้นั้นประมาณสามเดือนเรื่อยๆเลย
สามเดือนเลย
สามเดือนเรื่อย
จะเลี้ยงมานานนานได้แล้วนี่
ๆผมเลี้ยงมาตอนนี้ครับปีเดียเซ่ ครับปีเดียเซ่แล้วนะครับที่นั่นกา ในหลังนึงเนี้ย นะที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ยเขาเรียกว่าพึ่งผงป้าเป็นพึ่งเถขยันมากๆเลยชอบทำรังในโพรงไม้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่ถ้าคนไม่รู้จัก
อันนี้อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าขบควันหรือภาษาขวนโดนบ้านเราภาษาถิ่นเนาะ เรียกว่าก้ายหรือว่าหัวมี่
ใช่
อ่าหรือบางคนเขาเรียกว่าขบเลยเนาะทำขบทำก้าย
เออ
ทำหัวมี่แล้วแต่ทิศไหนจะเรียกเราใช้ในการสยบพึ่ง เนาะแต่บางทีเขาใช้ก้านอะไรเป็นสโมเกอร์แต่ของเราเราใช้เป็นวิธีบ้านๆใช้ใช้ใช้ขบควันผมจะพาเกลือบอยเนาะ
เออ
พาเกลือบอยมามาเรียนรู้วิธีการจับผึ้งเพราะว่าผึ้งเนี่ยเนี่ยที่ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยมันเป็น เป็นสิ่งที่ผมรักมากเนาะผมผูกพันมากผมอยู่กับผึ้งมาประมาณ สามสี่ ปีเต็มๆเนาะ
อืม
ที่นั่นก็เลยอ่ามีความคุ้นเคยกับมัน ทำหลังเลี้ยงให้กับมันจนกระทั่งว่ามันให้ผลผลิตอย่างน่าถึงมากซึ่งเป็นที่ความภาคภูมิใจมากๆเลยก็น้ำผึ้งมันมีประโยชน์ด้วยเนาะกินบำรุงร่างกาย
อืมครับ
เอ้าปนี้ว่า
เออ
ลงลงมาเรียกกันว่าในหลังนี้นั้นมีน้ำผึ้งมากได้วันนี้เราจับประมาณสามหลัง
สาม
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปลุ้นกันเลยว่าผึ้งโพรงหนึ่งหลังนั้นเราจะได้รวงผึ้งมากน้อยแค่ไหนจานไปเอาหลังลงมาเลย เออ อันนี้เอาปัดนี้ก่อนปัดนี้ก่อนปัดเล็กข้างหลังก่อน อ่า ขยับก่อน อ่าโอเคยกทางติ้วลงมา เบาๆเบาๆลอง อ่าโอเค มาดูนะครับว่ามันจะมาแค่ไหน อาจารย์เดี๋ยวใส่ยับหลัง โอ้ ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ อืมเล่น ความที่นักเกิน ด้วยความที่มันนักเกินนะครับ เล่นเลย อ่ะต่อไปเราก็มาสู่กระบวนการตัด ปุ๊บได้มาแล้ว
อืม
ทำตาโทษ
มันบืนน้ำผึ้งดีไหม
น้ำผึ้งก็ โอเคอยู่อันทำดูดีละ
วันนี้ผึ้งมันไม่ใช่เข้าไม่ได้นะจุด
ไม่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 ใจข้าไม่ได้เราใส่ชุด safety ดินี่คือน้ำผึ้งเพนะครับเนี่ยนี่ อันนี้คือขี้เกสร
อืม
แต่เราตัดเอาเฉพาะ เฉพาะก้อนน้ำผึ้ง นี่คือสดๆเลยรวงนี่น้ำหนักประมาณสามร้อยกรัมอยู่ใน
อืม
เนี่ยคือ
อันนี้กลายเป็นรังเลยนะมันเนี่ย
อ่าผมขายเป็นรังนะครับผมผมจะบรรจุเป็นรวงรัง โอเคนะครับอาจารย์เอาให้เลยเลยให้ทุกคนเลย
อืม
นี่คือรังที่หนึ่งนะครับ สักประมาณสามขวดหรือสองขวด ขวดใหม่ ว้าว ปาดปาดปาด
ดี ไอ วาย มุง ดี ไอ วาย นี่
ดี ไอ วาย ครับ
อาจจะไม่ออกนะครับ
จะไม่ออกจะได้รัดมดก็ได้
โอเคนะครับ ต่อไปก็ข่าวสู้หลังเตียซ่องทำเลรัศมีตรงนี้คือดอกดอกไม้เพผมมายกแค่ทุกอาทิตย์ยกไม่รดนะครับหลังนี้ น้ำผึ้งเยอะนะครับ เอ้ามาดูกัน
ครับ
โอ้โหโอกาสอีกคาดสู้นะครับเพราะว่าหัวน้ำ รังนี้ โอ้โหหมอ อืม อ่ามาผู้ช่วย
อืม
ผู้ช่วยที่ก่อน ผู้ช่วยที่ก่อนเลย
อืม
เออนี่นะครับ เห็นกันชัดๆ โอ้ เยี่ยมไหม เอออันนี้คือ น้ำผึ้งล้วนๆนะครับรังนี้
เน้นๆเลย
เน้นๆเลยครับเด็ดๆเลยน้ำผึ้งล้วนๆ นี่นะครับเขาเรียกว่ารวงผึ้ง เนี่ยเด็กกำลังตัดจนนี่คือ
เลย
นี่คือรวงผึ้งช่ำๆสดๆเลยอืม
โอ้ มา ไม่เรือไม่เรือแต่ว่าเต็ม
ตอนนี้ท่านผู้ช่วยผม เรียบร้อยเลยนะครับพวก <laughs> ตัดเดี๋ยวต้อง รังนี้คนทางยาวนะครับ เรียบร้อยนะครับบนหัวท่านผู้ช่วยของผมตาเดียวนะครับ เอา นี่นะครับ เห็นไหมน่ารักไหมทุกคน
อืม
เอาเอาไปโยกบนหัวผู้ช่วย
อืมเล่นกูเลย
เนี่ย
ตอนนี้เล่นกูแล้ว
เอา ที่เขาเรียกว่ารวงรังผึ้ง
อืม
จากเกสรดอกไม้ป่า
อืม
ปุ๊บ ในรังนี้ผมตัดไม่หมดเนาะ
ไม่ได้ยินได้แล้วมาเออ
<laughs>
เอาเอามากี่แล้วมันวะ
อยู่ตรงนี้อย่าทำลายอย่าทำลายเฟี้ยง อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อย่าทำลายเฟี้ยง กลัวไหม <laughs> ผู้ช่วยผมหนังแหน่งเลยยื่นแหน่งเลยตัดกันโต้นะครับ แกได้เลยแกได้เลย สุดยอดเลยน้องเบ้าบุกวันนี้ ใครที่ อยากจะจับผึ้ง นะครับ ไม่อยากจริงๆ วิธีชีวิตการจับผึ้งอืม
อืมเยี่ยมเยี่ยมเลย
เยี่ยมๆกับผมนี่คือลองรังสดๆเลย อ่า อะไรกะ กวาดก่อนส่งผมไหมวันนี้
ส่งเดียวในลุก
เดี๋ยวในโลก นะครับไม่ผืนนะครับพึ่ง สยบแล้วเนาะสยบควันเรียบร้อยแล้วไม่ผืนไม่ใช่ จุดอ่อนของมันก็คือแพ้ควัน อ่านี่นะครับ นี่นะครับรวงรัง
ไม่ได้ยินไรแต่แรก
รวงรัง
มันเออเอออย่าข้างงูไม่ได้ยินไรเลย
โอเค อืม โอเคมดเอามาท่านผู้ช่วย ตอนนี้เห็นไหมพึ่งสยบหมดเลย
อืม
ถ้า โบราณว่าอย่างขาท่าเลยเนาะ <laughs> อย่างกันเห็นไหมไม่ได้ต้อยเลยต้อยไหมผู้ช่วย
ไม่
ไม่เนาะ อ้าวนี่เราเว้นไว้อีกหนึ่งให้มันทำโต้ มันทำรังคนละเทแล้วก็มาบรรจบกันเป็นทรงหกเหลี่ยม อันนี้เราปิดลบ ปีหน้า รู้ตามฤดูกาลช่วงปะปานี้ เรามาเอาแล้ว นี่คือผลผลิตของเรานะครับ หลังเทส่ง
อืม
หลังนี้ก็น่าจะประมาณสามขวดเหมือนกันแต่ว่าเรา เราจะให้ทุกคนได้กินรวงหลังเนาะเราจะไม่ขันน้ำผึ้งเราจะให้ทุกคนได้กินรวงหลังช้ำๆแบบนี้เลย ลองมั้งเน่มันจะแตกคือเราก็พยายาม พยายามเราต้องพยายาม